คน
โอ้โหใส่ซะขนาดนี้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จากช่องผกา Free day นะครับทุกคนผมก็ได้เดินมานะครับผมฝนผมก็เจอฝนตกหนักทีเดียวแล้วนะครับทุกคน
อืม
ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวผมได้มากับพี่ๆนะครับทุกคนแนะนำชื่อหน่อยครับ
สวัสดีครับผมผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับหรือว่าอาณาจักรคนป่านะครับผมสามารถเข้าไปติดตามชมช่องผมได้นะครับผม
ใช่ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับสุดหล่อนะครับทุกคน
สวัสดีครับ สอนครับ
ใช่แล้วนะครับทุกคนผมก็ได้มาในกระต๊อบกลางป่านะครับทุกคนว่าเราในคืนนี้เราจะมาในเย็นนี้เราจะมาใช้ชีวิตกันยังไงก็มาดูกันนะครับทุกคน
อืม ครับผม
ตอนนี้นะครับผมก็จะมาสำรวจดูข้างๆบ้านนะครับ นี่ก็จะคือร่องไก่นะครับทุกคน โน่นเลยนะครับ ทางห้อยโน่น โอ้ น้ำที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับฝนตกหนักนะครับทุกคน เดี๋ยวเดินทางกลับกันดีกว่า ผมก็จะมา แนะนำพวกผูกพวกผักน้ำดวน นี่ก็จะคือบอนนะครับ ก็บอนน่าสามารถกินได้แล้วนะครับมันมันอร่อยดีนะครับทุกคนเราทำเป็นอะไรก็ได้นะครับขนมก็ได้นะครับ นี่ก็จะคือ ยอด ฟักทองนะครับทุกคน นี่เลยยอดฟักทองนะครับทุกคน มีออกลูกแล้วนะครับ นู่นก็ไก่นะครับทุกคน นี่ไก่ ไก่ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตีเก่งนะครับทุกคน นี่ก็จะคือดอกไม้นะครับทุกคน ยังไม่ออกดอกนะครับ นี่ นี่ก็จะมีมะพร้าวด้วยนะครับ น่าจะกล่องน่าจะเพิ่งปลูกนะครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ก่อไฟไว้หนึ่งกองแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาหุงข้าวนะครับ นี่ข้าวสาร นี่ผมได้เอามาข้าวสารก็สองกระป๋องนะครับทุกคนสามคนนี่น่าจะพอหน่อยนะ
อืมพอพอ
อืมเดี๋ยวไปนั่ง
โอ้ไฟแรงไปหรือเปล่านะกา
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อพอดีนะ
พอดี
อืม
มันยังไอ้
ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้หุงข้าว
ไอ้นี่มันช้า
เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ไอ้นี่มันช้าไปหน่อยประสาทประสาทมันช้าไปหน่อยอืม
ส่วนอะส่วนอาจารย์แทนแล้วก็สอนนะครับจะมาทำเมนูให้ผมกินอะไรบ้างครับ
นี่เลยครับก็น่าจะทำแกงปลาดุกนะครับผมครับปลาดุกที่เราซื้อมานะครับ
อ๋อ
อุ้ยนี่ปลาแซลมอนหรือเปล่า
ฮะ
เหมือนเหมือนปลาแซลมอนเลยไม่
ปลาแซลมอนเปล่า
เออ
เหมือนปลาดุกเลยนะครับ
เนื้อแดง
เนื้อเนื้อมันแดงฉ่ำเลยนะครับทุกคนอ๋อแต่จริงๆเป็นปลาดุกนะครับเดี๋ยวเราจะมาทอดหรือทำแกงดีครับอาจารย์แทน
ทุกคน ใช่ครับ อืม
ยังยังไม่รู้เลยคิดคิดก่อนได้ไหมอะ
อาจารย์แทน
ขอ
น่าน่า
อ๋อ
คิดก่อนไหม
จะแกงกินนะครับทุกคน
น่าจะแกงกินแหละเนาะ
แล้วแล้วพี่จะมาทำเมนูอะไรให้ผมกินบ้างครับ
ของผมเหรอครับของผมนี่ยังไม่รู้เลยผมมีมาม่าอยู่
อืม อ๋อ
เพราะว่าผมเนี่ยเวลากินข้าวเนี่ยต้องมีน้ำซุปครับ
อ๋อ
อืม ไม่มีน้ำซุปเนี่ยเขาติดคอนะครับผม
<laughs>
<laughs> เขาติดคอไม่ไหวครับ
ดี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 มากเลย
อืมต้องมีน้ำซุปน้ำซุปง่ายง่ายที่สุดในการเข้าป่าก็คือมา
ผมผม
อืม
ม่านี่แหละ
ผมผมก็เหมือนกันนะครับผมก็ต้องมีน้ำซุปเหมือนกันนะครับทุกคนครับถ้าไม่มีน้ำซุปนี้มันติดคอนะครับผม
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เราจะเจอผีไหมเพื่อนหรอน
ฮะ
บอกไม่ได้เจอ
<laughs>
บอกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ
ไม่เจอใช่ไหมล่ะ อืมบอกไม่
อ๋อ
ว่าจะเจอหรือเปล่า
ถูกเหมือนกัน
เออ
ใช่ใช่ก็รอดูกันนะครับ
ใช่ไหม เราต้องรอดูอ่ะมันต้องรอดูนะครับ
ใช่ เราจะเจอผีไหมครับคิดว่า
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่านี่มันเฮี้ยนขนาดไหนนะเพราะว่าเราก็ไม่เคยมาแล้วก็เราไม่ชินกับสถานที่ด้วยไงเพราะว่าตรงนี้ไม่เคยมาเลยนะนี่เป็นครั้งแรกที่สอนพามานะ
เออ ไม่ใช่ ใช่นะครับ
ดูเรียวมา
มีหม้ออีก
อ่าทุกคนครับตอนนี้นะครับผมผมกำลังจะทอดไข่นะครับนี่เฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมปรุงว่ะยังไม่ได้ปรุงเลย มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้รสเสียใช่ป่ะ
รสดีครับพี่
เอารสดีนะรสดีนะโอ้ไม่ใช่
ดีครับผม
ใส่ได้เลยใส่ได้เลย
รสเสียนะ รสดีนะครับไม่ใช่รสเสีย <laughs> สอนทำไมขำแบบแห้งๆแบบนี้วะ
อ๋อ
ฮะเหมือนไม่เต็มใจแบบขำแบบแห้งๆอ่ะ
มันเป็นสไตล์ของผมครับผม
มันเป็นสไตล์
ครับ
ไม่นานเดี๋ยวจะตายนะ
<laughs>
บอแมนบอแมน
ฮะ ขำแบบนี้ไม่นานเดี๋ยวตายนะ
อืม
ระวังนะ
สไตล์ครับ
หยอกหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะอย่าโมโหอะไรพี่นะพี่ก็เป็นคนแบบนี้
รักหลอกจริงหยอกเล่น
นะครับผมนี่เราก็ตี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 ไข่ให้มันแตกมันเข้ากันนะครับผม ตีไข่ ตีตีไข่เหรอ
ไข่ไข่ไข่นู่นครับพี่ไม่ไม่ใช่ไข่ผม
อ๋อไข่ไข่นี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ไข่สอนนะ
คนละไข่แล้วจ้ะ
เอาคนละไข่แล้วนะ
คนละไข่แล้วครับพี่
โอเคครับโอเคโอเคโทษทีโทษที
อืม
แหมมันไม่ใช่
อย่าลีลาได้ไหมครับพี่ชาย
นะ ไม่ได้หรอก การทำอาหารนะเรามันต้องมีลีลานะไม่งั้นไม่งั้นมันจะไม่อร่อย
<laughs> อ๋อ
จริงๆนี่คือจริงๆพูดจริงๆนะ
อ๋อ
อืม อืมอ่าอย่างเช่นแบบนี้นะเราก็จะหันหลังแล้วก็แบบเทไปข้างหลังแบบนี้นะสอน
เอาเอาเลยอาจารย์ทำก็ได้นะ
นะ แล้วผมเนี่ยต้องมันต้องท่องคาถาเลยนะ
อืมเอาเลยครับผมต้องต้องเลยครับผม
นะ อ่าตอนนี้ก็คิดว่าน้ำมันเนี่ยน่าจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเทสดูก่อนโอ้โหแน่นอน นี่ครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับผมอื้อหือ เฮ้ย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  น่ารับประทานมากเลยนะครับผม
อืม
อืม
จานแทนก็เอ่อทอดไข่นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเอ่อคิดว่ามันไม่ใช่ไข่ดาวแล้วนะครับเออไม่ใช่ไข่เจียวแล้วนะครับผมไข่เจียวเนี่ยอาจจะยากไปสำหรับผมนะครับ ก็ เป็นไข่ไข่กวนเฮ้ยไข่อะไรนะไข่กวน
ไข่ ไข่กวนครับผม
โอ้ นี่ครับผม เอาไข่กวนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเราทอดในหม้อมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เลย นะโอเค ใส่จานเลย ใส่จานนี้เลยนะ โอ้ร้อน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  อืม
หอมมากเลยอ่ะเออ
อืม
หอม
ก็เมนูต่อไปอะไรเนี่ยโอ้โหจามเลยเหรอปากกา
หอมครับ
มันหอมขนาดนั้นเลยเหรอ
กระแชกเลยนะครับเพื่อน
พอ
พี่แทนนี่เป็นวัยรุ่นเมกาเมื่อก่อนนะครับทุกคนวัยรุ่นแอฟริกานะครับผม
อืม อืมวัยรุ่นกะเหรี่ยงนี่แหละครับ
ใช่ครับ
อยู่ตาม เดี๋ยวมาต่อกันเมนูที่สองเลยนะครับพี่ๆครับนี่ก็จะเป็นแกงปลานะครับผม อืมใส่เครื่องเคียงลงไปเลยนะครับที่เราอ่าที่น้องต่อเนี่ยได้ตามไว้นะครับผม นี่เลยครับผม โอ้โหหอมนะ กลิ่นแบบสุดยอดเลย อื อืม มานะครับทุกคนเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปเลยนะครับผม นี่เลยครับผมโอ้โหชิ้นแบบใหญ่มากๆเลยนะครับอืม โอ้โหดูแล้วแบบน่าน่ากินมากเลยแบบน่ากินน่าทำไอเนี้ยสเต็กปลานะ มีแบบว่าสเต็กปลาเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนปลามันจะเยอะไปหน่อยนะ ใส่ไปให้หมดเลย เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อน อืม
ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็ได้ หุงข้าวเสร็จแล้วก็ สอนกับพี่แทนก็ได้หุงได้ทำแกงเสร็จแล้วนะครับทุกคน
อืม
นี่นะครับ ก็จะมีเมนูนะครับทุกคนปลานะครับปลาดุก ผักผักกินนะครับทุกคนแล้วก็จะมีไข่นะครับแล้วก็มียอดฟักทองนะครับทุกคนแล้วก็มีพี่ๆคนหนึ่งนะครับได้มานะครับทุกคน ชื่อชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อพล
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมารับประทานกินกันนะครับทุกคน
อืม
ทุกคนเมนูก็หมดเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่
หมดเกลี้ยงครับ
หมดเกลี้ยงครับ
ไม่เหลือเลย
ไม่มีอะไรเหลือนะครับนี่ดูนะครับข้าวก็หมดเหมือนกันนะครับทุกคนนี่
นี่
หมดเรียบร้อยนะครับ ก่อนเราที่เราจะกินข้าวเสร็จแล้วก็ขอพักผ่อนนิดหน่อยนะครับทุกคน ก่อนที่พวกผมได้รับประทานอาหารเสร็จก็ได้พักผ่อนเสร็จแล้วนะครับทุกคนนี่ผมก็ได้ออกข้างนอกนะครับทุกคนนี่ผมกับอาจารย์แทนนะครับ
ครับผม
อืม
มาสุดบรรยากาศ
ใช่ <laughs> แล้ว
ดีมากๆ
เราได้มาที่นี่ก็ดีใจด้วยนะครับทุกคนก็สบายดีแล้วก็ลมมาก็เย็นดีมากนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนก็ เริ่มมืดดึกมากๆแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้ยินเสียง เขียดเสียงจิ้งหรีดนะครับทุกคนแล้วก็เสียงน้ำไหลนะครับผม ที่ผมไปชี้ดูนะครับน้ำก็ขุ่นทีเดียวนะครับทุกคน สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคน เออเพื่อนสอนแล้วก็พี่แทนก็ได้นอนในเปนะครับทุกคน โน่นเลยนะครับในเปนอนในเปนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้ก็ อากาศเย็นดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากเลยแล้วก็ข้างๆที่จะหนาวนะครับทุกคน ผมก็ได้ยินเสียงนกนะครับ อืม อยู่ในบนต้นไม้ก็หลายตัวเลยนะครับทุกคน แต่ผมก็จะเข้าไปในบ้านนะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้เดินออกมาข้างนอกนะครับทุกคน อาจารย์แทนก็ได้ ต้มน้ำร้อนนะครับเพื่อจะดื่มกาแฟนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปดื่มกาแฟกันนะครับ
ไอ้ TikTok นี่ความยาว ลงลงได้ความยาวเท่าไหร่วะผกา
ไม่รู้ดิเพื่อน
เป็นคนที่รู้เรื่องเธอ
นกาแฟกันนี้พลัวกับป่าด้วย น่าวะ
เป็นคนที่รู้เรื่องเธอ คนสุดท้าย
ไม่ดื่มกาแฟเหรออาจารย์ ฮะ
ได้กินก็มีแฟนแล้ว
ผมก็ได้ชมกาแฟเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้นั่งพักสักพักใหญ่ๆนะครับทุกคนนี่แหละนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมสวัสดียามเช้าครับ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคน ใครที่ชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เล็กๆน้อยๆกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
I let you go. Now what? กี่บาทเนี่ย เวียเธอกี่หรอ โอ้ไปในหัวเนี่ย
บ๊ายบายครับ